อ่ะโอเคนะครับผมกราบสวัสดีทุกทุกคนทุกทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับผม MU Seven คนเดิมเลยตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม mine survival กันใน part ที่ สิบห้า กันแล้วนะครับ ทุกคนก็ตีไปเป็น part ที่ สิบห้า เลยก็แล้วกัน ตี <laughs> ไปเป็น part ที่ สิบห้า เลยก็แล้วกันเนาะเพราะว่า part ที่แล้วก็เป็น part ที่ สิบสี่ เออผมก็ตั้งเป็น part ที่ สิบสี่ อันนี้ก็น่าจะเป็น สิบห้า นะทุกคนโอเคฮะเดี๋ยว part นี้เราจะมาทำการตบบอสถ้ำกันต่อกันแล้วกันเนาะอยู่กันในโปรเจกต์ตบบอสถ้ำสี่ตัวของเรานั่นเองเดี๋ยวเราตอนนี้ผมก็เจอบอสถ้ำกันแล้วอ่าเราเจอบอสถ้ำกันแล้วเว้ยทุกคนเจอเป็นบอสแมงมุมเป็นบอสตัวสุดท้ายที่เรายังไม่เคยตบจริงๆก็ไปตบมาแล้วแหละแต่แพ้ <laughs> แต่แพ้มาครั้งหนึ่งอ่ะเออเดี๋ยวครั้งนี้เราจะมาแก้มือกับบอสแมงมุมกันเว้ยอ่าเดี๋ยวตอนนี้เออผมเจอบอสแล้วเว้ยทุกคนอ่าเราเจอบอสแล้วเจอกันในวันที่ เก้าสิบหก เลยนะฮะโอเคเดี๋ยวอันดับแรกเลยการฆ่าบอสแมงมุมอ่ะมันไม่เหมือนกับบอสมังกรแดงเหมือน part ที่แล้วอ่ะ part ที่แล้วบอสมังกรแดงเรามีแค่ขลังเกล็ดเราก็สามารถตบมันได้เว้ยเออแต่เนี้ยมันไม่ใช่เออมันเป็นบอสแมงมุมเว้ยทุกคน skill มันไม่เหมือนบอสมังกรเลยคือผมคิดว่าบอสแมงมุมเนี่ยน่าจะเป็นบอสที่โหดที่สุดแล้วสำหรับผมนะสำหรับผม <laughs> สำหรับผมนะผมคิดว่ามันน่าจะโหดที่สุดแล้วแหละเออ part นี้ผมก็ได้เตรียมตัวมาอย่างดีแล้วเราจะมาล้างแค้นมันเพราะว่าเออ part ที่สิบสามมันทำเราไว้เยอะมากนะทุกคนเออมันทำเรา แบบยับยุยี่แบบหายไปด้วย <laughs> เอาซะแบบหายเลย part ที่สิบสามมันเล่นเราไปเยอะเออเดี๋ยว part นี้เราจะมาเอาคืนมันแล้วก็ตอนนี้หิวผมไม่รู้ว่าแค่นี้มันจะเอามันอยู่หรือเปล่าแต่ผมจะพยายามตบมันให้มันได้เนาะเพราะว่ามันเป็นบอสตัวสุดท้ายที่เรายังไม่เคยตบมันเลยเออคือเคยตบมันอยู่แต่ว่าไม่เคยชนะมันสักครั้งดูดิดูดิ <laughs> มันมาแล้วมันมาแล้วโอเคขอเปิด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 ก่อนขอเปิดก่อนขอเปิดก่อนเปิดก่อนได้เปรียบครับเปิดก่อนได้เปรียบครับโอเคโอเคคือมันจะมี skill skill หนึ่งเว้ยเออมันจะมี skill แบบเรียกสมุนออกมาเรียกลูกมันออกมาแล้วมันก็สามารถทำเออทำให้สมุนมามาตีเราเว้ยคือตอนนั้นที่ผมแพ้ผมไม่ได้เอาป้อมปืนไม่ได้เอาอะไรมาคือที่แพ้ส่วนมากก็ประมาทเออแต่ครั้งนี้ผมมั่นใจว่าผมจะฆ่ามันได้ว่ะเออค่อนข้างที่จะมั่นใจว่ะนี่ไงสมุนอุ้ยติดอุ้ยติดติดใจอุ้ยติดใจโทษทีติดใจติดใจติดใจเดี๋ยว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 ซ่อมแป๊บซ่อมแป๊บอือหืออือหือซ่อมซ่อมมันตีเราซ่อมมันตีเราซ่อมนี่เนี่ยมันก็จะอัญเชิญใจมาด้วยนะทุกคน skill ของมันมีอัญเชิญใจแล้วก็จะสามารถอัญเชิญลูกมาได้ด้วยเนาะเออแล้วก็เอาขังเกียรติตีมันไปคือผมคิดว่ารอบนี้น่าจะน่าจะเอามันอยู่อยู่หรอกนะเนี่ยมันจะอัญเชิญใจมาอย่างเงี้ยเออเดี๋ยวเราก็ตบตบทิ้งไปเออใหญ่โง่ใหญ่โง่เดี๋ยวเราไปเดินติดโอเคแล้วมันก็จะมีอัญเชิญเอ่อแมงมุมตัวเล็กออกมาด้วยเป็นสมุนของมันนะฮะทุกคนเออดูมังกรแดงเราดิไปอยู่ใต้ท้อง <laughs> ไปอยู่ใต้ท้องมันเลยอย่างกับลูกอย่างกับลูก <laughs> โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวโอ๊ยเดี๋ยวติดติดใจติดใจแป๊บนึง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  <laughs> เดี๋ยวขอไปเปิดก่อนอุ้ยเอาทำไมติดบ่อยจังอะติดบ่อยจังอะติดไม่หยุดเลยเดี๋ยวขอเปิดป้อมเปิดป้อมแป๊บโอเค มันตีเราซ่อมอยู่อย่างเงี้ยทุกคนคือผมคิดว่าน่าจะฆ่ามันได้แล้วแหละ part เนี้ยเออมันไม่น่าจะยากลบ skill เฮ้ยเรียกนี่ไงลูกของมันเอาตายเอาตาย <laughs> ตายแล้วทุกคนโอ้โหนี่เลยบอสที่เราคิดว่ามันโหดที่สุดอะครับ นี่เหรอ นี่เหรอ นี่เหรอที่โหดที่สุดอะครับโอ้โหฆ่าตายแล้วทุกคน คือเป็นบอสที่ที่ผมคิดว่ามันโหดที่สุดอะแต่ก่อนอะเออแต่ว่ามันก็ตายง่ายเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> มันก็ตายง่ายเหมือนกันอะคือผมเคย map หายจากบอสบอสแมงมุมอยู่ครั้งหนึ่งอะเฮ้ยได้ไข่แมงมุมมาแล้วแล้วมันเขียนว่าอะไรอะไข่ทาเรนทูล่าว่ะทุกคน ตัวเชี่ยอะไรวะ <laughs> ตัวเชี่ยไข่ทาเรนทูล่าว่ะเอ้ยได้ไข่ทาเรนทูล่ามาว่ะทุกคนโอเคก็ถือว่าถือว่าได้ถือว่าได้ก็แล้วกันเนาะคือผมไม่รู้ว่ามันเป็นตัวอะไรอ่ะเอ้ยแต่เอ้ยเอ้ยเอ้ยถ้ำจะถล่มถ้ำจะถล่มแป๊บนึงแป๊บนึงขอเอาป้อมขอป้อมกลับคืนมาโอเคนะทุกคนคือตอนนี้เราก็ได้ทำการฆ่าทาเรนทูล่าไปแล้วนะคือไม่ไม่เรียกว่าแมงมุมก็แล้วกันเนาะคือมันเขียนว่าไข่ทาเรนทูล่าเออเราก็ได้ทำการฆ่ามันเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะทุกคนผมก็ทำการสังหารบอสในทุกๆโหมดทุกๆตัวเลยนะทุกคนคือตอนนี้ผมก็ได้ทำการสังหารบอสครบสี่ตัวกันเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะทุกคนตอนนี้ก็บอสก็หมดทั้งสี่ตัวไปแล้วแล้วก็ถือว่าจบกันแล้วนะสำหรับโปรเจกต์นี้แล้วก็จบกันแล้วสำหรับเกมนี้นะทุกคนคือเกมนี้ก็น่าจะเป็น part สุดท้ายแล้วแหละสำหรับเกมนี้นะสำหรับ part นี้นะทุกคนเพราะว่าผมได้ทำการเคลียร์ทุกอย่างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วแล้วก็ได้ฆ่าบอสครบทุกตัวแล้วเออเป็นบอสแมงมุมเอ่อบอสหนอนบอสมังกรแดงแล้วก็บอสมังกรโคกระดูกก็ครบหมดทุกตัวแล้วนะทุกคนคือเกมนี้น่าจะเสร็จคือเราก็น่าจะจบกันแล้วสำหรับเกมนี้เดี๋ยวเกมต่อไปเดี๋ยวเราจะเล่นอะไรกันก็สามารถกดติดตามกันได้นะทุกคนเพราะว่าเกมนี้มันไม่มีอะไรจะเล่นแล้วเพราะว่าเราก็เล่นไปหมดทุกโหมดแล้วเล่นฆ่าไปหมดทุกบอสแล้วคือไม่มีอะไรจะเล่นแล้วสำหรับเกมนี้คือมันตันแล้วเว้ยทุกคนคือตอนนี้ผมรอเกม Epic Raft อยู่เว้ยคือนาน <laughs> คือนานน่าจะนานอยู่อ่ะกว่าจะได้เล่นนะเพราะว่าเกม Epic Raft อ่ะคือมันยังไม่ไม่ได้มันยังไม่ได้เปิดให้ให้ iOS เล่นนะทุกคนคือตอนนี้มันอยู่ในช่วง beta อยู่นะคือเราเล่นยังไม่ได้ก็เลยต้องทำใจ <laughs> ก็เลยต้องทำใจนะทุกคนคือตอนนี้ผมเล่น Epic Raft ยังไม่ได้เออผมก็เลย ต้องแบบไม่รู้ว่าจะเล่นเกมอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะทุกคนก็สำหรับเกมนี้ก็มีเท่านี้แหละเดี๋ยวออกไปเดี๋ยวเราจะไปตบคนป่ากันด้วยเดี๋ยวจะเอาบอสแมงมุมไปตบคนป่ากันด้วยสักหน่อยเออสักหน่อยสักหน่อย <laughs> เอ้ย ทำไมไข่กับ <laughs> ทำไมไข่กับไอ้ตัวนั้นมันคนละสีอย่างงี้วะเนี่ย <laughs> เฮ้ยมันเป็นสีสีเหลืองว่ะอุ้ยสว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 ยเหมือนกันนะเนี่ย เอ้ยแต่มันเป็นสีเหลืองว่ะทุกคนแต่ทำไมไอ้ตัวที่เราไปฆ่ามันทำไมเป็นสีม่วงวะเอ้ยแต่สีเหลืองนี่สวยอุ้ยตัวเล็กด้วยตัวเล็กน่ารักตัวเล็กน่ารักก็มาว่ะไอ้ทาเรนทูล่าไอ้ทาเรนทูล่าว่ะเอ้ยมันมันเท่เหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดู skill มันด้วยก็แล้วกันนะทุกคนคือผมไม่เคยฆ่าบอสตัวนี้ด้วยไงเดี๋ยวเราจะมาดู skill ว่ามัน skill เป็นยังไงเออเดี๋ยวผมจะรีวิวอ่าถั่วเขียวตรงนี้ด้วยมันเป็นถั่วเขียวเออเดี๋ยวเราจะรีวิวด้วยนะทุกคนคือปลูกไว้นานแล้ว <laughs> ปลูกนี่ไม่นานแล้วยังไม่ได้เข้าไปสักทีเอ้ยแมงมุมปะทะแมงมุมว่ะเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะจังหวะนี้ เอ้ยเอ้ยนี่ไง skill มันเหรอเมื่อกี้เออแล้วมัน skill เหมือนมันจะมีพ่นอะไรไม่รู้นะพ่นพ่นน้ำเมือกเออพ่นน้ำเมือก <laughs> พ่นน้ำเมือกอีกแล้วเหรอไอ้เนี่ยมันพ่นมันพ่นน้ำเมือกไปทุกคนมันเหมือนจะพ่นน้ำเมือกเออแต่ทำไม ไข่ <laughs> ไข่กับไอ้ตัวที่เราไปฆ่ามันทำไมเป็นคนละสีอย่างงี้วะเนี่ยแต่ว่าสีนี้ก็สวยนะน่ารักดีเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะเนี่ยคือผมก็เพิ่งเคยได้มานะทุกคนก็เพิ่งเคยฆ่าเอาง่ายๆก็เพิ่งเคยฆ่ามันได้ <laughs> เพิ่งเคยฆ่ามันได้แต่ก่อนนี่ฆ่าฆ่ามันไม่ได้แบบหายเพราะก็เพราะมันมาแล้วนะเออคือตอนนั้นอะผมประมาทเฉยๆผมเอาเฉพาะคลังเก็บไปไงแต่อันนี้ผมเอาขนป้อมปืนไปด้วยมันก็เลยแบบทำให้เออทำให้ฆ่ามันค่อนข้างที่จะง่ายเนาะไม่มีอะไรพังด้วยมันไม่เหมือนบอสมังกรแดงนะที่ part ที่แล้วก็ป้อมปืนก็พังไป <laughs> ป้อมปืนก็พังไปเหลือแค่เหลือเฉพาะกำแพงที่ได้กลับมา <laughs> คือ damage มันอยู่แค่สิบสองนะทุกคน damage มันเท่ากับบอสหนอนเลยเออ damage มันเท่ากับบอสหนอนเลยนะทุกคนเอ้ยทำไมพวก skill ไม่โดนเลยวะเอาไปดิเอาไปดิทาราทูราทาราทูรา ทาราทูราเอาไปดิเพื่อนเอ้ยฆ่ามันฆ่ามันเดี๋ยวผมจะเอ้ยยูนิคอร์นเฮ้ยมียูนิคอร์นแถวนี้ด้วยคือทุกคนน่าจะรู้อะว่ายูนิคอร์นมันสามารถเปิดมิติให้เราเข้าไปในมิติของมันใช่ไหมเออคือทุกคนเคยสงสัยไหมว่าถ้าเราฆ่ายูนิคอร์นอะมันจะเป็นยังไงเออเดี๋ยวผมจะทำการฆ่ามันให้ดูสักหน่อยก็แล้วกัน <laughs> เฮ้ยทำไมแม่งมาเถื่อนอย่างวะพารัตนี้อุ้ยอะไรมึงตีทำไมวะเนี่ยตายไปดิเดี๋ยวผมจะทำการฆ่ายูนิคอร์นเลยก็แล้วกันนะทุกคนเออเอ้ยเอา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 ทาราทูล่าเป็นไล่ตบ เอาสองทีตายเหรอ เออฉันคิดว่าทำทำทำผิดพลาด อ๋อมันจะได้เนื้อกับหนังมาเว้ยทุกคน แล้วมันก็จะขึ้นว่าฉันคิดว่าฉันทำผิดพลาดแค่นี้แค่นี้คือมึงมีแค่นี้ใช่ไหมโอ้โหตบสองทีตายยูนิคอร์นมึงเลียดเท่าไหร่วะเนี่ย คือสองทีนี่ก็เท่ากับเอ่อร้อยแปดสิบอืมร้อยแปดสิบนะทุกคนเดี๋ยวผมจะรีวิวเป็นถั่วเขียวหรือเถาวัลย์ตรงนี้ให้ดูก็แล้วกันนะแล้วทำไมบ้านเรามันดูเหมือนจะบ้านพังโอเคเดี๋ยวผมจะรีวิวอันนี้ให้ดูนะทุกคนคืออันนี้เราก็เอาเมล็ดที่เราได้จากกระรอกมาปลูกนะมันก็จะมีโอกาสสุ่มแล้วก็มันก็จะมีโอกาสเกิดเป็นอันนี้เว้ยทุกคนมันเป็นแบบเออผมเรียกว่าเถาวัลย์กับถั่วเขียวคือเรียกสองอัน <laughs> คือเรียกสองอันไว้ทุกคนเดี๋ยวผมจะทำการทุบมันให้ดูคือ หลังจากที่เราทุบมาแล้วมันก็จะเหมือนไปยูนิคอร์นเว้ยทุกคนเนี่ยมันก็จะเข้ามาในมิติยูนิคอร์นเลยเอออะไรประมาณนั้นแล้วมันก็จะมีหีบสมบัติอยู่หีบหนึ่งอะไรแม่ง <laughs> ทาราทูล่ามันเข้ามาด้วยว่ะไอ้ชอบชื่อนี้ว่ะทุกคน เดี๋ยวต้องเดินหาเดินหากล่องสมบัติก่อนขอเดินหากล่องสมบัติก่อนคือเหรียญน่ะไม่จำเป็นต้องการสมบัติอย่างเดียวนี่ไง ได้เพชรสามเม็ดเอามาทำไมวะเนี่ย คือมันจะมีอยู่สี่มุมเว้ยทุกคนแต่ว่าผมไปสูงสุดได้แค่สามมุมอ่ะเออมีปัญญาอยู่เท่านั้นโอเคหลังจากที่เราออกมาปุ๊บเราก็จะได้อันนี้มาอีกสองอันแล้วก็อันเนี้ยมันสามารถเอาน้ำลดได้นะทุกคนมันไม่จำเป็นที่ต้องใช้ขี้ก็ได้ใช้น้ำก็ได้คือใช้น้ำไม่สะอาดก็ได้เหมือนกันอะไรประมาณนั้นแล้วก็ตอนนี้คือผมจำได้ว่าเราเจอคนป่าอยู่แถวเนี้ยเดี๋ยวเราจะมาปล้นของคนป่าดูสักหน่อยก็แล้วกัน เฮ้ยคือเราจะเลิกเล่นกันแล้วไงทุกคนเออเราจะเลิกเล่นเกมนี้กันแล้วคือผมก็แบบอยากจะแบบเล่นให้มันนานๆนะเออก็จะต้องเลิกเล่นเกมนี้กันแล้วคือถ้าอยากจะให้เล่นต่อก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะทุกคนแต่ว่าผมไม่รู้ว่าจะเล่นอะไรดีแล้วอ่ะอันนี้เป็นหมูทองนะทุกคนหมูทองมันจะมี drop แร่พวกนี้ด้วยอะไรประมาณนั้นเอานี่ไงนี่ไงเจอแล้วคนป่าเออเนี่ยทุกคนก็เนี่ยคนป่าเดี๋ยวผมจะทำการสอนวิธีการปล้นของคนป่าโดยที่ไม่ฆ่าคนป่าแล้วก็ใช้เฉพาะขวานก็พอแล้วก็ก็มันก็ไม่จำเป็นต้องสอนหรอกเออคือจริงๆอ่ะไม่จำเป็นต้องสอนหรอกเว้ยทุกคนอุ้ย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 จะตายอุ้ยจะตายอุ้ยจะตายอุ้ยยังไม่ได้ทำอะไรก็จะตายแล้วจะตายแล้วอุ้ยแมงมุมใจเย็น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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันดับแรกเลยเบนเน็ตเบนเน็ตจ๋าโอเคกิน กิน กินเพิ่มแค่ยี่สิบเพิ่มแค่ยี่สิบเท่านั้นโอเคกินไปอ่าคือเราก็แค่ถือขวานแล้วก็ไปเดินตบเดินตบธงมันเฉยๆอ่ะเดี๋ยวมันก็พังไปเองเว้ยทุกคนเออเนี่ยคือมันเป็น trick โง่ๆเป็น trick ง่ายๆสำหรับคนที่ขี้เกียจฆ่าคนป่าคือจริงๆอ่ะมันจะง่ายกว่านี้เว้ยทุกคนคือเราแค่ไป craft กำแพงมันเยอะๆแล้วก็วางกำแพงประมาณสักห้าหกอันอ่ะไม่ต้องอัพกำแพงก็ได้เว้ยแค่วางกำแพงไว้เฉยๆวางให้มันออกไกลจากธงสักหน่อยแล้วก็วางทิ้งไว้แล้วก็ล่อคนป่าไปให้มันไปตบกำแพงที่เหลือเราก็นั่งตบทนคนป่าชิวๆเออคือมันจะไม่มาตีเราเลยเว้ยมันจะไปตีเฉพาะกำแพงเออคือแบบโคตรเฟี้ยวเออวิธีนี้คือผมใช้บ่อยเออคือจริงๆอะใช้บ่อยมาก <laughs> ใช้บ่อยมากขี้เกียจตบมันเว้ยทุกคนเออคือตบมันไปก็ไม่มันไม่มีประโยชน์อะไรอะคือของมันก็อยู่ที่ธงเท่านั้นอะอะไรอะไรขอปล้นหน่อยไม่ได้หรือไงคือคนป่าเนี่ยมันจะเป็นตัวที่วิ่งโคตรเร็ววิ่งแบบเร็วจะจัดเร็วจะจัดเร็วแบบเร็วจะจัดเลยแล้วมันตีเร็วด้วยเออเราต้องแบบหลบหลบสักหน่อยเออโอเคเราต้องเล่นแบบมี step เล่นแบบมีสไตล์ตบไปอีกหนึ่งทีตบไปอีกหนึ่งทีตบไปดีตบไปดี <laughs> ตบไปดีเอาเอาเอาปล้นขอปล้นแล้วแม่งแพ้แพ้เออเออมันจะ <laughs> แพ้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 อะไรไม่รู้แล้วจำไม่ได้เอาพังแล้ว เออมันชื่อว่าอะไรวะเออแมงมุมมันชื่อว่าอะไรนะ <laughs> ลืมลืมชื่อลืมชื่อเฉยเลยลืมชื่อเฉยเลยโอเคได้สารสกัดจากกระดูกมาหนึ่งอันว่ะทุกคนเราได้สารสกัดจากกระดูกมาหนึ่งอันว่ะเดี๋ยวเราจะทำการไปกินด้วย <laughs> เดี๋ยวเราจะไปกินด้วยแต่ว่ามันผมไม่ได้ฟาร์มไว้ไงคือมันมีอยู่แค่อันเดียวเว้ยทุกคนเออคืออยู่หมดหมดบ้านเนี่ยผมมีอยู่แค่อันเดียว โอเคกลับบ้านแล้วก็กินเลยแล้วกันน้องสารสกัดจากกระดูกโอเคซอมบี้มาแล้วโอเคคือก็น่าจะประมาณนี้ก็แล้วกันนะทุกคนนะฮะโอเคนะฮะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอไว้เพียงเท่านี้กันไปก่อนก่อนแล้วกันเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าชอบผมเล่นเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยก็แล้วกันนะครับทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนก็แล้วกันนะฮะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายผมขอบคุณทุกคนที่รับชมมาจนจบนะครับขอบคุณมากๆเลยสำหรับใครที่รับชมมาจนจบแล้วก่อนที่จะไปอย่าลืมกดไลค์ไว้ผมด้วยก็แล้วกันนะฮะทุกคนแล้วแมงมุมตัวนี้มันชื่อว่าอะไรวะเออพันพันเลนลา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 นี่แหละ <laughs> คือไม่จำชื่อจำชื่อไม่ได้แล้วโอเคก็ชื่อมันอ่านยากชิบหายเนาะโอเคเดี๋ยวก่อนที่จะไป โอ้โหกล่องสีม่วงมึง drop มึง drop pickaxe ไม้มาหนึ่งอัน มึง drop พลั่วไม้มาหนึ่งอันเนี่ยนะ เอ้ยอันนี้โอ้โหโคตรเกลือเกลือจัดจัดและโหมดนี้โหมดนี้มันไม่ให้นิวเคลียร์ด้วยนะประเด็น โอเคทุกคนก่อนที่จะไปเดี๋ยวผมจะลงนิวเคลียร์ตัวเนี้ยคือทุกคนคิดว่าต้นไม้ที่เราปลูกเองโดนนิวเคลียร์มันจะพังหรือเปล่าคือผมไม่เคยลองเหมือนกันนะ โอเค รู้กัน <laughs> พูดป้านด้วยนะประเด็นประเด็นคือพูดป้านมาไงวะเนี่ยโอเคทุกคนก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะฮะทุกคนก็น่าจะจบแล้วสำหรับเกมนี้โอเคไปละบ๊ายบายผมเดี๋ยวขอทำการไปเก็บไม้ก่อนเสียดาย เสียดายแม่งหายเป็นหายเป็นระนาบเลยหายเป็นระนาบเลยโอ้โห ปลูกไว้ตั้งเยอะ โอ้โห โอ้โหโอเคนะทุกคนเดี๋ยวก็ต้องขอตัวลาไปแล้วล่ะบ๊ายบายครับผมขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่รับชมจนจบสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าจะให้ผมเล่นเกมอะไรหรืออยากจะทำโปรเจกต์อะไรสำหรับเกมนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคือผมอาจจะไปพิจารณาแล้วก็จะมาทำการเล่นให้ก็ได้โอเคอะไรประมาณนั้นเดี๋ยวตอนนี้ขอตบปลามือเปล่ากันคือมี skill ทั้งทีไม่ได้ใช้สักที มี skill มี skill โกงแต่ไม่เคยใช้สักทีโอเคอันนี้ทิ้งไปปะโอเคนะทุกคนเดี๋ยวก็ขอตัวลาไปแล้วแหละคือ part นี้ก็อาจจะสั้นหน่อยเออเพราะว่าไม่มีอะไรทำแล้วก็เปิดคลิปก็ตบมามุมเลยเออนะโอเคนะก็ต้องไปแล้วแหละบ๊ายบายทุกคน ต้องมานั่งเล่นเล่นเกมนี้แล้วครับอืม